สวัสดีครับผมเพชรคนเฮ็ดว่าวครับผม ตามนัดครับผมล้มบ้าหมูนะครับมาอีกแล้วครับผม ไม่รู้ว่าเห็นว่าวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวซ่องให้เบิ้งครับผม โอ้นู่นครับผม เห็นอยู่นะครับ นี่ครับผม ปล่อยประมาณ200กว่าเมตรครับผมนี่ เห็นอยู่นะครับตัวสีแสดครับผมตัวนี้ นี่ครับเริ่มอวยแล้วครับผมเอียงแล้วครับ นี่ผมสังเกตว่าง่ายครับผม ก็ได้บอกไปคลิปที่แล้วนะครับ นี่ครับมันจะเอียงมาแนวนี้ครับผมนี่ นี่อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับนี่ผมต้องรีบเอาลงแล้วครับผม นี่ เริ่มอวยแล้วครับ <laughs> ปกติเล่นกับจีแนวนู่นครับผมนู่นน่ะตรงต้นไม้ต้นนู่นน่ะ นี่ครับ ตามนัดเป๊ะครับผมหามือติดต่อกันแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ผมหามือติดต่อกันแล้วนะครับมาประมาณช่วง ทุ่มกว่าๆครับผมถึง2 ทุ่ม นี่ครับ ต้องทำการเอาลงแล้วผมบ่สู่นะครับ บ่สู่ครับผมสนุกับเสียงลงนะครับ สนุกับเสียงลงครับผมบ่สู่ครับ นู่นครับเรา ถือว่าพอประคับประคองได้อยู่ครับผม อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับผมมาก่อนครับผม นี่ครับวาวครับผม ระยะ200กว่าเมตรครับผมไปเสียก ให้เบิ่งใกล้ๆครับผม ใส่ละ โอ้บ่ทันการแล้วครับผม บ่ทันการแล้วนู่น นี่ครับผม200กว่าเมตรนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม ต้องเอาลงแล้วครับผมเนาะ บ่สามารถจะไปต่อได้ครับผม เดี๋ยวว่าวเสียศูนย์นะครับ นี่นะครับผม กะเป็นการสังเกตครับผมลบนรกเนาะขันเพื่อเล่นว่าวก็สังเกตบ่ยากเลยครับผมนี่ นี่ครับผม ถ้าล้มบนปกติมันจะบ่เป็นแนวนี้ครับผม โค้ชเล่นว่าวเขารู้ดีครับผม กะ แนะนำครับผมเอาลงอย่าไปฝืนครับผม สนุขาดอีกอู้เดี๋ยวเบิ้งครับผมองศา การขึ้นครับผมสันทีรีแล้วครับเดี๋ยวแย้งให้เบิ้งไหมนะครับ ใช่ล่ะ จับจู้นู่นนะครับผม สันทีรีครับผมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่า นู่นครับผมนู่นน่ะ เห็นไหมครับ โอ้มันถือไฟ ขอโทษขออภัยครับเมื่อกี้นี่ ซองถือโทรศัพท์ นู่นครับผม นู่นครับผม นู่นโอ้เห็นดีอยู่ครับผมเนาะ สันทีรีแล้วครับ สันจนเกือบสี่ อ๋อใช่ล่ะ โอ้มันเริ่มเอียงมาหลายแล้วครับผมเนาะต้องฝ้าเอาลงแล้วครับผม ต้องฝ้าเอาลงแล้วนะครับนี่ ยังพันเด่นหมุนเท่าไหร่ครับผม นี่ครับองศา อ่ะกะประมาณนี้แล้วผมเนาะมาอัปเดตให้ฟังครับผม กะเอาลงครับผมจะเสี่ยงเถอะอ่ะว่าวเฮ็ดมาดีๆครับผมมา ถึกล้มแบบบ้าหมูนะครับล้มบ่ปกติครับผม อย่าไปเสี่ยงครับผมว่าวเสียหายมามัน นี่ครับผมสนูแต่งมาดีๆมัน ให้ทีมัน นี่ครับผม มันขาดแล้วมัน หลุดครับผมเสียดายมันนะครับล้มมันผิดปกติครับผม อ่ะกับประมาณนี้แล้วผมเนาะ ก็สิได้เอาว่าวลงแล้วครับผม หามือติดต่อกันแล้วครับผมเนาะ หา6 มือแล้วครับผมตั้งแต่ก่อนปีใหม่มานี่ล้มบ้าหมูสังเกตว่ายากครับผม ถ้าว่าวยี่เป็นตาสูอยู่ผม2ห้องยี่เสียกยี่เป็นตาสูอยู่ผม อ่ะแล้วเจอกันไหมคลิปหน้าครับผม โอ้เห็นอยู่ครับตึงว่าบ่เห็นไหม นี่ล่ะ ส่องให้เบิ่งไหมครับผม นี่กวดหาไปก่อนครับผมกวดหาไปก่อน นี่ครับผม นู่น สนูเสียงหลงหูแล้วผม โอ้เอียงคักแล้วผม อ๋อโมเมนต์หมุนแล้ววะ เบิ่งอาการก่อนนะผม โอ้มาไว้แล้วปูนครับผม โอ้ นู่นดูตีกลับแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมต้องเอาลงอย่างเร่งด่วนเลยอ่ะถ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม